การจัดประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นบริษัทนุสาสิริจำกัดมหาชนหรือนุสา ซึ่งมีความพยายามเตะถ่วงมาพักหนึ่งนะครับ ตกลงแล้วจะมีการจัดขึ้นในวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้แหละครับ โดยกลุ่มนายประเดช กิติอิสรานนท์ เป็นผู้ จัดประชุมนะครับ ตามมาตรา100ของพรบ มหาชน วาระสำคัญสำหรับการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้น นุสา ในครั้งนี้ คือการปลด กรรมการ กลุ่มของ นายวิษณุเทพเจริญ ออกทั้งหมดนะครับ แล้วนายประเดชและกลุ่มเนี่ยจะเข้ามาบริหารแทน เรียกว่าเข้ามาคุมอำนาจบริหารเบ็ดเสร็จนะฮะ กลุ่มนายวิษณุเทพเจริญซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งนุสาสิริก็จะพ้น จากกรรมการทั้งหมดนะครับ สาเหตุนี้เป็นเพราะว่ามีความขัดแย้งกันในเรื่องการขายทรัพย์สิน ทรัพย์สินที่นุสาสิริจะขายมีหลายรายการนะครับมีที่ดินมีหุ้น มีอสังหาริมทรัพย์หลายอย่างการขายเพื่อเอาเงินมาเสริมสภาพคล่องแล้วก็เตรียมสำหรับการถ่ายถอนหุ้นกู้ที่ครบกำหนดชำระ แต่เผอิญรายการขายรายการหนึ่งที่มีความสำคัญมาก คือการขายหุ้นของ บริษัทวินเอเนจี โฮลดิ้ง ซึ่ง ในประเทศถือหุ้นใหญ่และคุมอำนาจการบริหารอยู่นะครับ ถ้าขายสัดส่วนนี้ประมาณ 8% ถ้าขายออกไปแล้วหุ้นของวินที่นุสาสิริจะขายออก ไปอยู่ในมือของฝั่ง นายนพณรงค์เดช ซึ่งเป็นผู้ถือใหญ่กลุ่มหนึ่ง ของวิน เอเนจี จะทำให้การโหวตเนี่ย การประชุมผู้ถือหุ้นในวินเปลี่ยนไปเลย เพราะว่านายนพณรงค์เดชก็จะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่คุมเสียงข้างมากถ้าได้ 8% นี้มานะครับ โหวตสามารถโหวตเปลี่ยนขับนายประเดชออกได้แล้วก็ กลุ่มนายนพก็จะเข้าไปบริหารงานแทนต่อนะครับ นี่เองเป็นต้นเหตุสำคัญของความขัดแย้งระหว่าง กลุ่มนายประเดช และกลุ่มเทพเจริญซึ่งความจริงความสัมพันธ์เนี่ย ดีกันมายาวนานหลายปีนะครับไม่มีความขัดแย้งกันเลยตั้งแต่ว่า กลุ่มนายประเดชเข้ามาถือหุ้นใหญ่ใน นุสา พอจะขายทรัพย์สินตัววินเนี่ยขายหุ้นวินเนี่ยนะความขัดแย้งเกิดขึ้นเลย แน่นอนครับการประชุม 29 กุมภาพันธ์นี้ เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างบริหารกรรมการคณะกรรมการบริหารแน่ กลุ่มนายประเดชจะกลับเข้ามายึดอำนาจเบ็ดเสร็จ โจทย์สำคัญครับ มีหลายโจทย์นะครับเพราะว่า ตัวนุสาเนี่ยออกหุ้นกู้ไว้ แล้ววันที่ 29 กุมภาพันธ์ครบกำหนด 132 ล้านนะครับ และในเดือนกันยายนปีนี้อีก600กว่าล้านครับ ปีหน้าอีกประมาณ900ล้าน เดือนกันยาหรือปีหน้าหุ้นกู้นะครับ ยังไม่ต้องไปถามไอ้132ล้านเนี่ยที่ครบกำหนดวันที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นเนี่ย ได้มีการเตรียมเงินสำรองไว้จ่ายหรือยัง เชื่อว่า กลุ่มเทพเจริญก็คงไม่ได้เตรียมไว้แล้วครับ นุสาสิริไม่มีเงินนะครับ ดังนั้น อันดับแรก มีอาจจะเกิดหุ้นกู้ default หรือ ไม่ถ่ายถอนเมื่อครบกำหนดชำระ ผู้ถือหุ้นกู้รุ่นนี้เตรียมตัวได้ครับมีปัญหาพอ ไม่สามารถ ถ่ายถอนหุ้นกู้ได้ที่ครบกำหนดได้ คนก็จะมองต่อไปรุ่นต่อไปและปีหน้า900ล้านจะเอาที่ไหนมาจ่าย เพราะบริษัทนี้นุสานี่ขาดทุนตลอดนะครับ ขาดทุนหลายปีติดต่อ ขาดทุนสะสม 2,000 กว่าล้านน่ะ แล้วก็ ราคาหุ้นเนี่ย เคยลงไปถึง20กว่าสตางค์นะครับตอนนี้ลากมา47สตางค์ก็ไม่ได้มีข่าวอะไรใหม่ๆเลยนะครับ คือปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันคำนวณไม่ได้หาความเหมาะสมราคาไม่ได้แต่ราคาหุ้นมันสวิง เหมือนมีคนไปลากอยู่อะ นี่ปัญหาแรกนะครับหุ้นกู้ใครที่ถือหุ้นกู้เตรียมตัวเตรียมใจไว้29ที่เขากำหนดนะครับหุ้นกู้นุสาสิริเนี่ย คงไม่ได้รับการถ่ายถอนแล้วครับ แล้วก็เราไปดูเดือนกันยายน600กว่าล้านนะครับ มาถึงผู้ถือหุ้นสามัญเลย ซึ่งมีอยู่ประมาณ 8,000 คนนะครับ และเชื่อว่าติดหุ้นนุสาในราคาสูงๆเพราะหุ้นตัวนี้เคยถูกลากไปประมาณ2บาทนะครับ ตอนที่นายประเดชเนี่ย ผลักดันนุสาเนี่ยไปซื้อ หุ้นวินเข้ามา 8% โดยออกหุ้นเพิ่มทุนนุสา 3,939 ล้านหุ้น แลกเข้ามานะครับ แต่เนี่ยผู้ถือหุ้นนะฮะที่ไปเก็งกำไรเพราะตอนนั้นมีการลากราคาเพื่อจูงใจให้คนที่ถือหุ้น วินเนี่ยเอามาแลกกับหุ้นนุสา ดังนั้นต้องดึงหุ้นนุสาสูงๆ ก็สำเร็จไปแล้วนะครับแต่ว่านักลงทุนรายย่อยที่ตามหาก็ไปเก็งกำไรนี่ ไม่มีส่วนได้เสียนะครับ ไปหาเก็งกำไรนึกว่าหุ้นจะไปดีตอนนี้ติดหุ้นกันระงมแล้วครับ และการเปลี่ยนแปลงแม้ว่ากลุ่มนายประเดชจะเข้ามาบริหาร เชื่อหรือว่าการบริหารผลประกอบการจะดีขึ้นจะฟื้นตัวไม่เห็นสัญญาณเลยนะครับ หุ้นนุสาเป็นหุ้นที่ยังดูแล้วไม่มีอนาคต ฝากความหวังไม่ได้ เพราะว่าการที่นายประเดชมา คุมนุสาในหวังอย่างเดียว หวังให้หุ้นวินเนี่ย 8% อยู่ในมือนุสาเพื่อตัวเองจะคุมเกมใน การโหวต ผู้ถือหุ้นที่วินได้ เพื่อจะคุมอำนาจการบริหารต่อไปเพราะว่าถือเป็นขุมทรัพย์ใหญ่นะครับวินสร้างรายได้ให้กลุ่มประเดชเนี่ยปีละหลายพันล้านเลยครับ แต่ว่าในส่วนของ ตัวนุสา เข้าใจว่าความสำคัญ ที่นายประเดชจะทุ่มน้ำหนักเนี่ยมันน้อยกว่าหุ้นวินเยอะครับบริษัทวินเยอะ นั้นผู้ถือหุ้น เวลายักษ์ใหญ่เขา ตีกัน รบกัน หญ้าแพรกแหลกลานครับ แล้วก็ เปลี่ยนแปลงโครงสร้างบริหารเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการใหม่นายประเดชเข้ามาบริหาร นุสาเต็มตัวผู้ถือหุ้นรายย่อย 8,000 ชีวิตครับ ยังไม่มีอนาคตเหมือนเดิม ต้องถามว่า จะทำยังไงกับหุ้นนุสาสำหรับผู้ถือหุ้นรายย่อยที่ติดอยู่นะครับ จะอยู่ต่อ รออนาคต คำถามสุดท้าย อนาคตนุสา ภายใต้การบริหารของกลุ่มนายประเดช อนาคตอยู่ที่ไหนครับตอบคำถามให้ได้ครับเพื่อท่านจะได้ตัดสินใจถูกว่า จะเอายังไงกับหุ้นนุสาที่ท่านติดยอดดอยอยู่ ถือไว้รอคอยอย่างสิ้นหวัง หรือว่า พอแค่นี้ ตัดสินใจครับ นักลงทุนรายย่อย